สวัสดีค่ะ Breeze Excel เรารู้ว่าการมีเด็กๆ หมายถึงต้องซักผ้าจำนวนมาก ไม่ว่าจะกินข้าวเล่นสนุกหรือเรียนรู้ ไม่ว่าจะทำอะไร เด็กๆก็เลอะเทอะได้เสมอ เพื่อช่วยคุณเบาแรง เราจึงรวบรวมเทคนิคในการขจัดคราบด้วยเครื่องซักผ้า ข้อแรกที่ควรจำคือคราบบางชนิดต้องใช้วิธีจัดการเป็นพิเศษ อย่างเช่นช็อกโกแลต เด็กๆชอบกินมาก แต่พวกเขาก็มักกินแล้วหยดเลอะอยู่เสมอ แต่ก่อนจะโยนผ้าที่เลอะช็อกโกแลตลงเครื่องซักผ้า ให้ขูดคราบช็อกโกแลตออกให้มากที่สุด หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเครื่องซักผ้า คุณเพียงแต่เลือกโหมดการซักผ้าที่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น คนทั่วไปมักใช้น้ำร้อนสำหรับการซักคราบฝังลึก แต่มันได้ผลจริงเหรอ คราบบางอย่างเช่นคราบเลือดเหมาะกับการซักด้วยน้ำเย็นมากกว่า ดังนั้นวิธีการขจัดคราบจึงขึ้นอยู่กับว่าเป็นคราบอะไร ผ้าแบบไหน และคุณจัดการมันเร็วแค่ไหน การขจัดคราบอาจเป็นเรื่องยาก แต่ด้วย Breeze Excel และคำแนะนำของเรา การขจัดคราบจึงง่ายเพียงแค่กดปุ่ม เข้าชมเว็บไซต์เพื่อคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องซักผ้า พิสูจน์แล้วโดยคุณแม่